สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอยก็มีเป็นผลงานนะคะ PVC หลังเทา ที่จอยเคยบอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านะคะ ที่เป็นงานพวก roll up นะคะ ว่าลูกค้าบางเจ้านะคะ ก็ใช้เป็นงานประเภทโปสเตอร์เหมือนกัน วันนี้นะคะเราก็มีงานแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นงานนี้นะคะ งานหลังเทานะคะ ตัวนี้จะฉีกไม่ขาดนะคะ แล้วก็กันน้ำด้วย สามารถเช็ดได้นะคะ ใช้น้ำเช็ดได้นี่ ก็วันนี้ลูกค้าสั่งป้ายมาทั้งหมด 5 แบบ 5 แบบนะคะ ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ ใช้ภายในโรงงานนะคะ ตัวแรกจะเป็นงาน 5 สอนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นงานการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกวิธีนะคะ งานที่ 3 จะเป็นสารเคมี เก็บให้ถูกต้อง งานที่ 4 จะเป็นเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งป้ายนี้นะคะก็รวมสัญลักษณ์ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ดูง่ายนะคะ เขาเขียนมาว่าเรียนรู้และจดจำนะคะสำหรับป้ายนี้ และป้ายสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเหมือนกับ การนั่งนะคะ นี่ใช้ศีรษะสายตามือและแขนเข่านะคะ ในการนั่งทำงานนะคะ นั่งให้ถูกท่าตามหลักนี่นะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ พวกที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ ถ้าจอยมีผลงานใหม่ๆนะคะ จอยจะนำมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะที่ติดตาม ชมผลงานของ Magic95 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ